เอาเรื่องเงินบาทเอาเรื่องเงินบาทเพราะอันนี้เนี่ยมันเป็นภาพใหญ่
คือเรื่องของค่าเงินบาท
ค่ะ
ที่มันอ่อนค่าเนี่ยนะ มันก็มีสาเหตุหลักเนี่ย สองสาเหตุ
สาเหตุแรกคือ
สาเหตุแรกเนี่ยเป็นปัจจัยภายนอก
ค่ะ
ปัจจัยภายนอกในขณะนี้ก็คือ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งตัว
ต่อเนื่องด้วย
แข็งกับทุกสกุล
ค่ะ
ด้วยการที่เขาขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย แล้วก็มีแนวโน้มจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในอนาคต
ค่ะ
นะตอนนี้เขาขึ้นมาแล้วครั้งที่แล้วขึ้นมา 75
0.75%
0.75% ก่อนหน้านี้ขึ้นมา 0.5 เขาขึ้นมา 1.25 เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไหน ต่ำกว่าดอกเบี้ยนโยบายของเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย
อืม
มันก็จะเกิดสภาพที่เรียกว่าเงินมันไหลออก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือส่วนหนึ่งก็คือว่าค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้น
ค่ะ
น้อยมากน้อยสกุลมากที่ค่าเงินจะแข็งตามดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
หรือแข็งกว่าอันนี้ยากมากนะ
ค่ะ
จะด้วยเหตุอะไรก็ตามทีอันนั้นคือปัจจัยภายนอก ส่วนปัจจัยภายในเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระแสเงินตราต่างประเทศ ที่เข้าออกในระบบเศรษฐกิจนั้น ถ้าในกรณีของประเทศไทยก็เหมือนกัน
ค่ะ
นะคราวนี้ช่องทางเนี่ยถามว่าเงินเข้าออกที่เป็นเงินตราต่างประเทศเนี่ย เข้าออกกี่ประตู
อืม
คำตอบก็คือ3ประตู
ประตูแรกคืออะไรคะ
ประตูแรกก็เกิดขึ้นจากการที่เราส่งออกสินค้า
ค่ะ
เราก็ได้เงินตราต่างประเทศเข้ามา
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันเรามีการนำเข้าสินค้า
ค่ะ
อันนี้เราต้องเสียเงินตราต่างประเทศออกไป ถ้าดุลการค้า เป็นบวกคือได้ดุลการค้า ก็จะมีกระแสเงินตราต่างประเทศสุทธิเหลืออยู่ซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
นะ ก็ต้องบอกว่า เงินตราต่างประเทศที่มาจากการนำเข้าและส่งออกสินค้าเนี่ย
ค่ะ
ของเราเนี่ย เป็นบวกโดยตลอด
อืม
เอาอย่าง ถ้าเอาสุทธิเลยทั้งปีนะ
ค่ะอันนี้จริงๆแล้วคุณผู้ชมสามารถเปิดเข้าไปดูรายงานภาวะเศรษฐกิจการเงินประจำเดือนพฤษภาคมของธนาคารแห่งประเทศไทยได้เขาจะมีตารางเนี่ยบอกไว้อยู่ ค่ะ
ก็อย่างปี 2564
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าได้ดุลการค้าเยอะ นะ ประมาณเกือบๆถ้าดูจากตัวเลขแล้วนี่ประมาณ เกือบ 40,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
นะอันนี้คือเอาเรื่องส่งออกนำเข้าก่อน
ค่ะ
แต่ว่ามันลดลงมาเรื่อยๆอย่างล่าสุดเนี่ยไตรมาสที่ 1 ของปี 2565 ได้ดุลการค้าโดยรวมเนี่ย
อืม
ประมาณ 10,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ 9,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่เดือน เมษาเนี่ยเหลือ 1,100 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ พฤษภา 2,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงขณะนี้เนี่ยก็ประมาณ 12,400 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอันนี้คือ ขายส่งออกมากกว่านำเข้า
ค่ะ
แต่ว่ามันมีประตูที่สอง ประตูที่สองเนี่ย เป็นประตูที่เราเรียกว่าดุลบริการ
ค่ะ
Service Account Service Account หลักๆที่เป็นขาเข้าที่ได้เงินมาจากต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
อืม
สมัยก่อนเยอะมากเมื่อก่อนมีคนมาเที่ยวเมืองไทย 30-40 ล้านคนเนี่ย เอาเข้ามาแค่คนละมาจ่ายในประเทศไทยคนละประมาณสัก 50,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
ก็ คิดแล้วเป็นตัวเลขเยอะแยะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่า มันน้อยลงไปเยอะ
พร่องลงไปเยอะ
พร่องลงไปเยอะแล้วมันก็มีที่คนไทยไปใช้เงินในต่างประเทศแล้วก็ค่า insurance นะค่าประกัน
ออก ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง
ค่าขนส่งอะไรที่มันเป็นที่ฝั่งออก
ค่ะ
นะส่วนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าเป็นในแง่ของแล้วรวมทั้งเงินโอนด้วยคนไทยไปทำงานต่างประเทศโอนเงินเข้ามา
ค่ะ
หรือเราโอนเงินให้คนอื่นอันเนี้ย ในแง่ของตัว Service Account หรือว่าบัญชีดุลบริการเนี่ยแม้ว่าเราจะมีในปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วแม้ว่าเราจะมีดุลการค้าเกินดุล
ค่ะ
นะ ประมาณ 40,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ย แต่ในแง่ของดุลบริการเนี่ยขาดดุล 50,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
อืม
เท่ากับว่าดุลบัญชีเดินสะพัดคือดุลบริการบวกกับดุลการค้าเนี่ย ติดลบไปประมาณ 11,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐก็คือเงินตราต่างประเทศ ที่เข้า
ค่ะ
จาก2ประตูเนี้ย
ค่ะ
น้อยกว่าเงินตราต่างประเทศที่ ส่งออกไป
ถึงว่าแบงก์ชาติเองเนี่ยเขาก็ได้สรุปตอนที่เขาแถลงเนี่ยเขาบอกว่าดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุลมากขึ้นจากการขาดดุลบริการรายได้แล้วก็เงินโอนค่ะตามการส่งกลับกำไรแล้วก็เงินปันผลของธุรกิจต่างชาติ
ถูกต้อง ใช่แบงธุรกิจต่างชาติเข้ามาลงทุนเขาส่งเงินปันผลกลับไปนี่ก็เป็นส่วนของดุลบริการ
ค่ะ
แต่ว่ามันยังมีอีกประตูหนึ่ง ประตูสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าดุลบัญชีเงินทุน
ดุลบัญชีเงินทุนคืออะไรคะอาจารย์
Capital Account ก็คือแบบถ้าเราไปกู้เงินจากต่างประเทศ เงินตราต่างประเทศเข้าอันนี้ก็เป็นเงินตราต่างประเทศที่รับแต่มาจากการกู้นะ
ค่ะ
หรือคนเอาเงินมาลงทุนในบ้านเราซื้อหุ้นซื้อพันธบัตรอันนี้ก็เป็นเงินเข้า
ค่ะ
แต่ในเวลาเดียวกันเงินที่เราไปลงทุนข้างนอกส่งออกส่งกลับออกไป เช่น เราไปลงทุนข้างนอกเรา
อืม
โอนเงินออกไปไปซื้ออสังหาริมทรัพย์โอนเงินออกไปหรือว่าอะไรต่อมีอะไรที่เป็นฝั่งออกฮะใช้หนี้ด้วย
ค่ะ
ใช้หนี้ที่ครบกำหนดก็เงินออกเหมือนกันเพราะว่าเรากู้มาเป็นเงินดอลลาร์แล้วมาแตะเป็นเงินบาทเพื่อใช้ในธุรกิจพอเราจะต้องคืนเป็นเงินดอลลาร์หรือคืนเป็นเงินตราต่างประเทศเราก็ต้องเอาเงินบาทนั้นนะมาแลกเป็นเงินตราต่างประเทศส่งกลับไป
ค่ะ
ในแง่นี้เนี่ย ดุลบัญชีเงินทุนเนี่ย มันค่อนข้างจะเรียกว่า ตามยากหน่อย
ค่ะ
แต่ถึงกระนั้นก็ตามทีเนี่ย ปี 2564 เนี่ย ดุลเงินทุนสุทธิก็ติดลบประมาณ 2,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ก็เป็นตัวเลขที่ติดลบอีกเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่นี้เนี่ยอย่างปีนี้เนี่ยอย่างปีนี้ เราไม่มีตัวเลข ดุลบัญชีเงินทุน
ค่ะ
เรามีตัวเลขแค่สิ้นไตรมาสที่1คือสิ้นเดือนมีนาคมว่าดุลเงินทุนเนี่ย
อืม
เป็นบวกประมาณ 4,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอาจจะมาจากการกู้อาจจะมาจากเงินมาลงทุนอะไรก็สุดแท้แต่
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาจนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยตัวเลขนี้มันจะเป็นตัวเลขตามอ่ะเราไม่มีตัวเลขนี้
อ๋อ ค่ะ
แต่ถึงกระนั้นก็ตาม เมื่อเอา3ตัวนี้มารวมกันเอา3ตัวนี้มารวมกัน
ค่ะ
ดุลการค้า วันนี้ยากหน่อยนะ
ค่ะ
ดุลบริการ แล้วก็ดุลเงินทุนเนี่ย
ค่ะ
ทั้งบวกทั้งลบมารวมกันเป็นสุทธิเนี่ยเขาจะเรียกว่าดุลการชำระเงิน
อา
ถ้าดุลการชำระเงิน เป็นบวก
ค่ะ
มันจะไปตกตะกอนที่ไหน มันจะไปตกตะกอนที่ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศ
ค่ะ
ที่เรียกว่า international reserve
ค่ะ
ถ้าดุลการชำระเงิน เป็นลบ
ค่ะ
มันก็ต้องไปชดเชยด้วยการโอนเงินจากดุลการจากทุนสำรองเนี่ยเอามาจ่ายส่วนที่ดุลการชำระเงินที่มันติดลบ